สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสวดมื้อสุดท้ายนะครับผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่แรกนะครับ
ไปวัดบ่อย
เพราะว่า
โอ้ยก็เอามาจี้ชะตาโพดเนาะเอาไปเข้าในเส้นเลือดตาฝอยโหลดซะ
ค่าตะยุ่งค่าตะยากเนาะแม่
เออแม็น
ก เลยบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ทุกคนอาจจะสอบถามอิหยังเข้ามาบางที่ก็ตอบแน่บ่ตอบแน่นะครับผมเพราะว่าก็คือจะเบิ่งเอานี่แหละครับ
ค่ะ
ผมหัวฟู
อืม คำถามบ่ผ่านคำตอบก็บ่มี
นะครับผม
นี่
บ่แม่นว่าบ่อยากตอบบ่อยากเว้าเนาะแม่ แต่ก็นะครับผมขอขออนุญาตแบบเคลียร์ให้เสร็จอันนี้แม่แดงกับ
แมน ป้า
พี่บอกกำลังเคลียร์เรื่องคิวงานพรุ่งนี้อยู่นะครับ
แบมแม่นี่แดง
มือต่ำบักหุ่ง
อะไรแม่
มาแล้ว แม่ <laughs> อย่านมออกดิแม่ทำอะไร
หุงข้าว
โอ้นึ่งข้าวกับอันนั้นอะไรจ้าแม่
ปลาชุบแป้งทอด
ทอดปลาอุ้ยแม่แล้วแม่จะคนเลยเหรออย่าเพิ่งคนดิปลาบ้านเราใช่ไหม
ใช่
เออปลาเนื้ออ่อนชุบแป้งทอดนะครับผม แล้วก็มีไก่ทอดนะครับผมที่ไปแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้แกงมาใหม่แต่ว่าผสมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่จากรถก็แม่
ส้มตำสองรส
สองรถ
อืม
สองครกจ้าหึอะไรแม่มาแม่แม่คุยกับแม่แดงเลย
เก้านิ้วไม่ได้กินกินนิ้วเดียว
นะครับ อันนี้
เนี่ยขอบคุณพี่กีด้วยนะคะขอบคุณน้องแบงค์ด้วยเพิ่นเพิ่งมานอนอยู่นี่ทั้งกินข้าวกินน้ำอยู่บ้านลูกชายด้วยพี่น้อง
แกงปลา ว้า
สุดยอดมากเลย
มาบ้านลูกชายครั้งแรก
ครั้งแรก
ของแม่
ใช่เพิ่งมาเทื่อแรก
แล้วก็จะเป็น
ครั้งต่อๆไปค่ะ
เดี๋ยวหนูไปหานะแม่ ครับผมอันนี้ก็มองตำมะฮุงนะครับผมแม่จัดไว้ แต่ว่าเขามีแขกส่งฟาว แขกคนสำฟาว
อยากดม อ๋อการอันนี้ เวลาเราหยอกเขาเราก็อยากดมอยากอย่างนั้นดี
แขกคนสำฟาวเว้าพื้นไผนี่
เอาเอาไปคุย
นี่ยางมากเลยถือว่าเพื่อน
ก็
สวัสดีครับพี่
กระร้องยางกลับไป
แขก
แบงค์
ที่ล่ะ
นั่นดิ
แขก แขกคนสำฟาว
แล้วอยู่ข้างหลัง
บ่แม่นสำคัญเด้สำฟาว
ขอบคุณอาหาร
อุ้ย
ฟาวเมื่อ
ห้า
ครับ
ไหร่
นาทีแล้วครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาหารอร่อยอร่อยจากน้องแบงค์ร้อยนะครับ
ฝาก
อร่อยมาก
ฟาวเมื่อไหร่ส้มตำยังไงนะ
อร่อยมากค่ะฝีมือ
ขอบคุณนะแบงค์ร้อยขอบคุณนะครับก่อนกลับ
ฝีมือใครพี่แบงค์
ขอบคุณอาหาร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก่อนครับ
อาหารแซ่บๆเนี่ย
จ้า อืม
อร่อยมาก
รู้ไหม
อันเพิ่นฟ้าวหลายพี่น้องก็เลยอั่นฟ้าวเฮ็ดฟ้าวให้เพิ่นกินเพราะว่า
นางชอบใช้กูเลย รู้ไหมนางทักมาแต่เรื่องอะไรปะ
ทั้งพุ่นก็มีคนป่วยคือกันนะครับ
นี่
แล้วก็ฟ้าวกลับฟ้าวหยัง
เวลาคนที่ตัวนางรู้จักนาง
อันนี้ก็ฟ้าวเฮ็ด
ปกติแม่แหม่มที่มา
นางนาง
แล้วก็เดินแล้วก็เดิน
น้ำอยู่ได้บ่เห็นแล้ว
นางก็ส่งรูปมานางก็บอกว่า
ทางอีกใช่ไหมพ่อ
แม่ครับ
แต่งขาวดำให้กูสิ
ทุกครั้งเลย
แล้วก็สิย่างทางอีก
ทำรูปเหรอ ให้กูแต่งขาวดำไปส่งให้นางนางจะโพสต์
ส้มตำฝีมือใครคะ
ฝีมือฉัน
เอาไม่รู้ล่ะ
เออ
หนูเป็นคนตำ
เป็นผู้ตำแม่นอยู่ดอกเจ้าของเป็นผู้ตำ
อายเป็นคนปรุง
อืม
ข้างหน้า
ปองอร่อยไหมอะ
ข้างหน้า ข้างหน้าขอมาแบบแบบแบบที่ไม่ใช่งานแบบเนี้ยได้ไหม
เออ เป็นมาเที่ยวจังสิเนาะ
ไม่ งานแต่งคืออะไรเงี้ย
ภูวิโอย
อืม
กับฝรั่งก็ยังกระไร
ว่าแม่สิ่งมืออื่น
ก็ว่าให้น้ำท่วมหน้าบ้านฉันหลาย
แต่งกับฝรั่งย้อมผมรอแล้ว
เออ กับฝรั่งยอมผมรอแล้ว
อืม ปา
ไปฮัดกินสเต็กก่อนเด้อ ตอนนี้กินไปจะเสียรองไห้
มาก็
อืม
เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยไหมพ่อ
ถึง
ถึงค่ะ
เจ็ดร้อย
กลับกับเจ็ดร้อยเป็นพัน
แบบค่ะ
หกร้อยเก้า
สี่
พันสี่โล
สิบเก้าค่ะ
นุ่น
แปดพันหก
ตังบอก
เออ ก็เธอ
จากคำว่า
อืม
คำม่วง มีสาวคำม่วงผู้หนึ่งเนาะเพิ่น
ไม่ใช่เจ็ดกว่านู่นหรอ
ปีนี้เขาไม่ใช่น้องตังลำเพลินโชว์แล้วแหมเขาเป็น
มีคำม่วงเลย
น้องตังศิลปินภูไทย
อืม
เอ
พอ
มีคำม่วงค่ะ
อ
อืม เดี๋ยวเขา
พี่แบงค์
สาวผู้ไทยสาวผู้ไทย
ฮะ
ว้าว
เออว่าอุ๊ยอย่าอย่าเธอสิมาเบาสิฉันเด้ออย่าฝ่าวว้าว
ว้าว คิดหอดอยู่ดิ นั่น
ก่อนเดินทางกลับนะครับน้องไปกลับนะครับ
วี
ทุกคนคืนนี้
สุ่มสามเองอย่าไปโทษเขา
บอบอ สุ่มซ้ำเองบ่ได้อิหยังดอกเจ้าของบ่ได้แนม
อืม
ไม่ใช่
ทำไมก็ได้
ถือสองมืออยู่แบบนี้
รีบกลับไปสักทีเถอะพัสดุเต็มหน้าห้องละ
เออถือสองมือเนาะตะกี้น่ะ นั่น
นี่นะครับ
จริงพัสดุกองเต็มหน้าห้องเลย
เก็บของเราไป
หนูลากก่อนแล้ว
ฉันอยากนั่งวัด
สู่อัน แนวเอาไปไว้ใส่พัสดุอันถุงกระดาษน่ะแม่นใช่บ่ให้เอากระตาซะจนสิขาดแล้วจากลมจากฝนมันได้กล้องจากใหญ่แน่จากน้อยแน่อีหยังแน่
คำถามคือสั่งอย่างข้างแน่
อืม
ไข่แพงเหรอ
เธอน่ะ
มีเวลาไม่คำถามคือเอาเวลาไหนสั่ง
ใคร ไม่ อันนี้ถามใคร
เธอ
ฉันเหรอ
อืม
เออ
ฉันน่ะมันเป็นของอันนั้นของทำชุดที่ขนเอาไม่ได้สั่งบ่อยากให้มันหนักรถแหม
อ๋อ
ก็ขนส่งเอา
แต่พัสดุไปทุกวันจริงๆนะ
นะจ๊ะ เออ เขาก็ต้องเป็นจั่งซี่ล่ะ สร้างแนวไปเล่น ไฟแต่งหน้าสี่หลอดไว้ในห้อง
แต่ฉันเห็นอันนึงอะพัสดุกล่องหนึ่งอะมันจะแปลกๆไม่ใช่เป็นกล่องแปลกๆหรอก
ต้องสืบกันเถอะ
มันบรรจุภัณฑ์มามันแปลก
อิหยังวะ
ๆ นั่นเป็นแท่งๆ ยาวๆอย่าง
เสาไฟจ้า
เสาไฟเสาไฟ
โอ้สิฮ้อนคักเท่
ไม่น่าจะใช่
ฮอนอะกี่ฮอน
ไปกลับมาถึงก็ถึงสวดพอดีใช่ไหม มาถึง
นะ
เริ่มสวดพอดีนะครับผมแล้วก็
อ่า ฝนตกแรงมาก
สิกลับตอนแรกว่าสิกลับเลยแบ่งเลยว่า กินข้าวก่อนอย่าฟ้าว
มันขับรถข้ามประเทศเหรอ
เพราะว่ายังไงก็ต้องจอดปั๊มอยู่แล้ว
เอา
ปองบ่แซ่บบ่คือกินบ่ปากแท้
ไม่ข้ามประเทศเหรอ
แซ่บแซ่บแฮง
อืม
มันฮ้อนซื่อผมก็เลยบ่
ฮะ
นะครับผมเดี๋ยวให้น้องกินข้าวในพ่อให้น้องกินข้าวให้ซุ่มไออายมันกินข้าวก่อนนะ
น้าแม่ไอ้
ครับ อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะไป ฝั่งนี้ก็ บ่ได้แม่นมาแยกโต๊ะเด้อพี่น้องอัน มันมันบ่มีโต๊ะนั่งบัดนี้อันอันนั้นกับบ้านอีกหลังหนึ่งอันนี้ก็บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผม
ส้มตำที่
อันนั้นเป็นบ้านรับรองไม่ปิอะไรก็นอนได้หมดเลย ก็ตอนแรกว่าจะให้มานอนบ้านนั้นรวมกันนั่นแหละครับ เพราะว่ามันมีหลายห้องอยู่บัดนี้น้องว่า จะกลับเลยเพราะว่าห่วงแม่นะครับ ผมก็เลย ก็เลยจะกลับเลย แต่ว่าอีนี่คือบังแท้อื้อนะครับ ผม แต่ว่าอันนี้มันเป็นโต๊ะที่เพิ่น
พอไปท้ายรถป้ากูเห็นกูรถป้าพรุ่งนี้กู
ไม่จะกินข้าวเหนียวใช่ไหม
กินร่วมกันอยู่นี่แล้วก็คุยงานไปนำนะครับ ผมก็เลย ก็เลยทางนี้ก็เลยกินอยู่นี่นะครับ ผมกินแล้วก็คุยงานไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องวางแผนงานวันต่อวันนะครับนี่นะครับส้มตำไปเฮ็ดไว้แล้วเอากระทะปุปะ มันปุปะ
เสร็จแล้วปลาน่ะเสร็จแล้ว
ดีแล้ว ปีนี้มันต้องดังให้แม่บุ๋มชื่นใจ
เอ้าปลาละแม่
เอาก็ซิมเด็ดดิ เออโทรแหละ
ฮะ เออจะกินอยู่อย่าฟัง
แม่เป็นไงบ้างนะ
ไม่มืออะ
กูลุ้นกาบี้อยู่
อร่อยไหมคะส้มต
มือมือมือ
ไม่หมายถึงมืออะ
โอ้โหมันมันขนาดนี้เหรอแต้มต่อแต้มเลย
มือมือ
หนูให้เลย
แซ่บป่ะแม่
แบบ
ำแม่ตั้งมาหุงแซ่บบ่
ญี่ปุ่นลูกญี่ปุ่นเขาชนะเจ็ด
น้ำมันหงแซ่บ
ครับพี่น้องมื้อนี้
สี่
แซ่บทุกอย่าง
ก็พามาเบิ่งมุมเติมพลังนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวก็แม่แดงก็จะ
แพ้ของแพ้ยี่สิบเจ็ดยี่ห้า
พาวางแผนงานในมื้อต่อไปนะครับ ผมเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันใหญ่งานใหญ่นะครับต้อนรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่ต้อนรับ
แม่ที่มันไม่อร่อย
ลูกๆแล้ว
เป็นเพราะคนฝานมะละกอ
แปดสิบคน
พรุ่งนี้
อืม ประมาณ
เตรียมมาหาเงินต้อนรับแล้วเรียบร้อย
ไม่เกี่ยว
นะครับ ผมแล้วก็แม่แดงก็เตรียมสถานวันนี้เตรียมสถานทั้งวันเลยเนาะแม่
ไปกับคนป่า
ลงเต็นท์ลงอะไรสถานที่นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ
อ่า มาก็ช่วยกันลูก
อะแม่อวยพรแน่เด็กหน่อยเดินทางแล้ว
อืม
เด็กๆเดินทางแล้วนะครับ
อ่าเดินทางปลอดภัยนะคะพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
อ่าแม่ปี
โมไม่หยังก็ให้ลูกเต้าเดินทางปลอดภัยสุผู้สุคน อืม มารวมกันส่ง
แจกไหมนี่แจกไหมนี่ปิยพรน้อยโสลำเพลินนี่แจกไหมนี่
ครูเอเป็นครั้งสุดท้าย อะไร
แจกไหมนี่จะแจกหรือไม่แจก
แจก อืม
เดินทางปลอดภัยนะคะเพื่อนๆทุกคน
อ่าไป เดินทางปลอดภัยด้วยทุกคนเจอกันนะครับผมมาร่วมส่ง
เจอกันหัวหินค่ะมาร่วมส่งแม่วือนะคะขึ้นสวรรค์ด้วยกัน
นะครับบ๊ายบายพูดโอ้แม่คอยเซ็กซี่ไรบ๊ายบายครับ